สวัสดีครับผมรัฐนะครับ วันนี้จากช่อง LOSO TV นะครับ วันนี้เรา หยุดงานนะครับ ว่างงานก็เลย ไปกินส้มตำกับเพื่อนนะครับ ไปเราไปชมกันนะครับ เราไปหาเพื่อนกันไป ตอนนี้เราขับรถไปแล้วนะครับ เราขับรถไปร้านส้มตำนะครับ ไปเจอเพื่อนนะครับ ไปเราไปกันนะครับ เส้นทางไม่ไกลนะครับ อ๋อ ข้างหน้ามืดอยู่ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า ข้างหน้ามืดอยู่ไม่รู้ฝนตกหรือเปล่า ทางอาจจะขรุขระหน่อยนะครับ นี่เรา อยู่ในซอยนะครับ เรามาถึงร้านส้มตำแล้วนะครับผม นี่เรา มาถึงร้านส้มตำแล้วนะครับนี่
อ๋อมีคนแมว
ฝนตกหนักครับตอนนี้
คนแมวไม่ได้สอนว่า ได้
กำลังโทรหาเพื่อนอยู่นะครับ
เออไปเนี่ยคือบ้าเนี่ย พลอยมันแฮดแหละตัวเจ้ามาบอกตัวเจ้ามาเรามาเราแต่ในอันดามัน
ลาบนะครับลาบ
แต่ในอันดามันก็
ไก่ย่างแล้วก็ส้มตำนะครับผม
เนี่ยพอให้เดียวเดี๋ยวโบ บ้าไง แฮดแล้ว
ประมาณนี้นะครับ วันว่างๆของเรา
ไม่ช่วยนกแล้วขายเดินเดินไปจู้แล้ว อร่อยไหมน้อง ไปยังไม่ใหญ่ด้วย โอเคเราเว้ย
บ้านดี
บ้านนี่ จะแค่พี่ตัด เออ ดองเว้ยเลยดองแต่อย่างเลยผมดองแต่อย่างเลย
นี่เพื่อนมานะครับ เพิ่งมาเหรอหมดแล้วนะเนี่ย
หมดแล้ว
เอาละ
เลี้ยงสั่งใหม่ ใช่ที่ตอนก่อนกัน เบอร์ห้าเจ้า ไม่ต้องกินใจครับตอนนี้ก็
ไม่ต้องเกรงใจเต็มที่เลยครับ
เต็มที่หน้ามันเศร้าแล้วครับ
มีสปอนเซอร์ แล้ว เสือต้องมีลายคนต้องมีรอยสัก
ตอนนี้ก็นี่ ลายอะไรดูดิ
ถ่ายซิว่ารูปอะไร
นกพิราบ เขาสักเสือกันสักอะไรสักนกพิราบ บ้าหรือเปล่า
ความรักครับ
กินเสร็จแล้วนะครับนางจะกลับบ้านแล้ว
ให้เรามา ไหวไหม
เรามาดูรถนะครับ นี่รถอะไรเอ่ย
KSR คาวา
KSR คาวานะครับ นี่นะครับเจ้าของรถ พี่อาร์มนะครับ
ตัวละ40ครับ
นี่นะครับน็อตตัวละ40นะครับ สวยงามนะครับ
ปั๊มเบรก ของปลอมเยอะ ของปลอม
นี่ครับเจ้าของรถ
เฮ้ย แปลไว้ครับกับ
เมื่อกี้นี่เรากินส้มตำเสร็จแล้วเราวิ่งเข้ามาคานเรือนะครับ ก็มาหาเพื่อนนะครับ นี่ก็คานเรือนะครับคานเรือกูหน่วย นี่ก็เรือนะครับ นี่เรือลงคานมานะครับก็ ค้างอยู่ปากคานเนี่ยนะครับผม นี่ก็คานเรือนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อนะครับ วันนี้ก็วันหยุดวันว่างๆของเรานะครับ นี่ก็แม่น้ำระนองนะครับผม นี่คือแม่น้ำระนองนะครับผม มีน้ำลงนะครับฝนตกก็ น้ำแรงนะครับผมนี่เรือนะครับ บรรยากาศมืดๆนะครับ ก็เจ้าบ้ามอกลาละ บ้ามอกลาละ โอ้ยเหี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่คานเรือนะครับเรากำลังกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดนะครับ เราได้ไปเตะตะกร้อนะครับผม นี่คือคานเรือนะครับผม คานเรือกูหน่วยนะครับเนี่ย นี่คือคานเรือกูหน่วยนะครับเรากำลังจะออกแล้วครับ กำลังจะกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดนะครับโอ้เหี้ย ต่อไป เป็นพื้นที่ ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย ลบหน่อย กล่าวไปเลย เราถึงสนามตะกร้อแล้วนะครับนี่ตอนเย็นเนี่ยก็ เตะตะกร้อเล่นๆนะครับออกกำลังกาย ก็สนามเราก็แบบนี้นะครับ นี่คือคานเรือนะครับ นี่ช่างอาร์มนะครับ นี่ตัดผมเสร็จแล้วนะครับนี่ ช่างอาร์มตัดให้ครับนี่ช่างอาร์มนะครับ
ตัดให้เหมือนคนเลยนี่
นี่นะครับเรือข้างหลังผมนะครับ เอามาดูเรือได้บ้าง นี่นะครับสวยงามนะครับเรือ บรรยากาศตอนเย็นนะครับเราก็มาเตะตะกร้อที่คานเรือนี่แหละครับ ตอนเย็นก็ออกกำลังกาย
เรือไก่เรือไก่
นะครับ นี่เรือไก่นะครับ
ช่างไก่นะครับ
นี่ สวยงามนะนี่คือคานเรือกูหน่วยนะครับ
ลำนี้คือ ช่างลุงเยือนนะครับนี่ช่างเยือนทำมานะครับ แต่ส่วนลำนี้ก็ เป็น ช่างควรไม่ เจเล็ก ช่างควรเจเล็ก คนไม่เล็กนะครับไม่
เอามาดูสนามตะกร้อของเราบ้างนะครับ
เมนโดโซ
เรากำลังเตะตะกร้อนะครับ
เป็นไง
กำลังเตะตะกร้อนะครับ
เป็นไงนี่
ออกกำลังกายครับตอนเย็น
ทีม
หมอโจ้ครับ
นี่
ทีมงานหมอโจ้นะครับผม
เตะสนามอย่างนี้นะครับ เถื่อนโคตรเถื่อนพูดได้คำเดียวโคตรเถื่อน มาแล้วแบบเหียตัก แพ้ละ อ๋อคุณมาเปีย
เรามาดูตะกร้อกันบ้างนะครับ
เว้ย เว้ยเว้ย อ๋อคือฟ้าเพียวมีเราถูกป่ะ
เล่นสนุกสนุกนะครับสนามนี้ก็ พวกเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เล่นสนุกสนานนะครับตอนเย็นออกกำลังกายนะครับผมเนี่ยฝนตกไว้ก็ สนามเปียกอยู่นะครับผม นี่มาดู นี่เสิร์ฟไป ปาดมาโหม่งเข้าไป
เขาเรียกว่าโขก
สวยครับโหม่งเข้าไป
เขาเรียกว่าโขก
นะ โขก ดูวิธีเสิร์ฟของเขานะครับ เสิร์ฟไป โคตรแรงนะครับ โหม่งมาโหม่งกลับมาตาย
ตีโอ้ยหุย ใช่ยอมแล้วคนเรายอม ตู้สู้
นี่นะครับ ตัวเตะของจังหวัดระนองนะครับนี่ตัวฟาดนะครับ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวลูกพี่ด่าอีกควาย่
นี ตัวฟาดนะครับ
เดี๋ยวลูกพี่ด่าครับลูกพี่ด่า
พี่อาร์มนะครับนี่
นี่ช่างอาร์มไม่มีใครไม่รู้จัก
นะครับ
เจ้าของขโมยกางเกงใน
นี่นะครับทีมงาน อาจารย์หมอโจ้นะครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อมา
ฝากซื้อยาร้านหมอโจ้ด้วยนะครับ
ไม่
นี่
ขายดีที่สุดขายดีที่สุดคืออะไรนะยาแก้ไอ
อาจารย์ผมเนี่ย
ไม่รู้โดนด่าอีก
เดี๋ยวดูตะกร้อต่อไปนะครับ นี่เสิร์ฟป่ะ
แต่นี่เจ้ากะลานะครับเจ้ากะลากุยหนองกุย
แรงโมง
อันนี้กะลาสองอันนี้กะลาสาม
โมงเข้ามาโมงเข้าไป
ทีมนี้มีชื่อกะลาสี่นะไม่มี
ตั้งสวยข้ามไป
ไอแดง
เสิร์ฟมาโมงเข้าไป
มง ไอดำหัวซ้าย
รับได้ โมงเข้ามาโมงครับออกไปแล้วอีกครับ
ออกวัน5 บาท กำลังชิงเงินรางวัล5 บาทนะ เสิร์ฟไปท้ายคอร์ดออก เจ้ากะลานะครับโก้โก้ นั่นนะจง นี่เจ้ากะลาเจ้ากะลาครับ เดิมพันมาแล้ว10 บาท20 บาทนี่ได้หมดนะครับ เปิดซ้ายเตะขวา นึกว่าเปิดขวานี่หว่า
โอ้ยฮันโนกายแน่แจ็ค
เสิร์ฟติดเน็ต
โอ้ย
เอามาเปล่าเลย ไหนโอ้โห9-8
อ๋อ โอ้ยก็แล้วแต่ไหนอ่ะ
มงโขกอีกแล้วโขกออก10-8เจ้ากะลาเสิร์ฟ โขกอีกแล้วนี่ลูกเข้าไปแบบงงๆ 11-8 เจ้ากะลาเสิร์ฟ ไอ้ขาวมงกะลามงกะลาไหนแล้วไม่รู้เยอะเกิน
นี่แน่
เตะ เตะฝังเลยครับฝังเลยกะฝังเลยครับ มงอีกแล้วโขก เต้เวยมาชนะ โขกอีกแล้วโอ้เปิดได้สวยงามเปิดออก9-11โขก ออก
เดี๋ยวที่ใส่ไป
12-11
ว่าล่ะ เดี๋ยวมือใหญ่
ไม่ก็ล่ะชื่อนี่นายล่ะ เขาบอกว่าชนะนะครับเขาบอกชนะแน่นอน
เขาว่าชนะเขาบอกชนะ
12 เท่าเขาบอกชนะชนะ
12 ครั้ง
ใครจะเดิมพันฝั่งนี้ก็ได้นะครับ5 บาท10 บาทได้หมด โมง ก็ว่าช่องบินแน่สัตว์ก็ว่าเดี๋ยวเดิมพันนี่เยอะ มันเตะ นี่ ออก เล่นยากครับลูกเล่นยาก เล่นยากเสิร์ฟดีมันเสิร์ฟดี เสิร์ฟลูกพุ่งเร็วครับ เปิดเข่า เปิด โขกอีกแล้วเล่นโขกอีกแล้วโขกใส่เน็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่านผู้ชมนะครับวันนี้ท่านผู้ชมเยอะเยอะมาก นับได้ประมาณ10 กว่าคน